โอ้โห โอ้โห อย่างเอาอะ โอ้โห Sportster 48 นะครับ คันนี้เป็นตัว Keyless นะ มากับสีเทาใหม่นะครับ River Rock Grey Denim สีเทาใหม่ อย่างหล่อ คันนี้เป็น 2020 นะครับ วิ่ง 37,000 กิโล แต่ใหม่กริปนะครับ บอกก่อน มาดูท่อนะครับ ท่อเงาๆเลยของ Bassani นะครับ ใหม่กริป ดูยางครับ ยางหน้าหลัง Dunlop ดอกยางเหลือๆส่องกันให้เห็นส่องกันให้ดู ดูเครื่องใหม่ๆ โอ้ขอท่อเงาเงาวิงวิงให้ดูสีถังนิดนึง เป็นสีเทาใหม่นะครับ ออกเทาด้านนะ สวยงาม ปลอกแฮนด์มีมาให้เรียบร้อยสองฝั่งนะครับ ใหม่กริปดูไฟหน้า ใสๆใหม่ๆ ใครกำลังหารถจิกโก้นะครับ ถูกใจแน่นอน เราเปิดไว้แล้วเช่นเคย ขาเตะเกียร์มีมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวดูเลขไมล์อีกรอบนะครับ เลขไมล์37,600 กิโล ฟังเสียงท่อ Bassani กันอีกรอบนะครับ โอ้โห เร้าใจ อย่างเอาอะ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับระเบิดไว้เพียง 469,000 บาทเท่านั้นรายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ